ข่าวดีสำหรับผู้ส่งออกไทย กรมการค้าต่างประเทศจับมือกับสรทจัดสัมมนาสุดเข้ม RVC Transshipment เตรียมพร้อมผู้ประกอบการรับมือหลักเกณฑ์ใหม่สหรัฐ ซึ่งได้รับความสนใจล้นหลามจากผู้ประกอบการถึง 228 ราย ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะกฎเกณฑ์ใหม่ของสหรัฐอาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยโดยตรงแต่ไม่ต้องกังวลไป งานสัมมนานี้จะช่วยให้คุณเข้าใจทุกแง่มุมของการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาได้อย่างถ่องแท้ การสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ตามเนื้อหาข่าว โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของกฎถิ่นกำเนิดสินค้า Rules of Origin ROO ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการส่งออกไปยังสหรัฐเนื้อหาครอบคลุมตั้งแต่การคำนวณสัดส่วนการผลิตในภูมิภาค Regional Value Content RVC ไปจนถึงขั้นตอนการขอหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้า Form C/O ที่ถูกต้อง แต่เดี๋ยวก่อน นี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดมีการยกตัวอย่างสินค้าที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษรวมถึงกระบวนการขอคำวินิจฉัยล่วงหน้า Advanced Rulings เพื่อให้แน่ใจว่าสินค้าของคุณเป็นไปตามกฎเกณฑ์และยังมีการพูดถึงการเพิ่มสัดส่วนการผลิตในประเทศ Local Content เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆในตลาดสหรัฐ ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะการทำความเข้าใจกฎเกณฑ์เหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐได้อย่างราบรื่นลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการเติบโตทางธุรกิจ นางอารดาเฟื่องทองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศได้กล่าวถึงความสำคัญของการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พร้อมรับมือกับมาตรการทางการค้าใหม่ๆและใช้โอกาสนี้ในการขยายตลาดไปยังสหรัฐ คำถามชวนคิด คุณคิดว่ากฎเกณฑ์ใหม่เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของคุณอย่างไร คุณมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะอะไรบ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่กองบริหารการนำเข้าและรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าโทรศัพท์ 025475085 เว็บไซต์ www.dft.go.th สายด่วน 1385 หรือ Facebook กองบริหารการนำเข้าและรับรองถิ่นกำเนิด อย่าพลาดข่าวสารสำคัญ ติดตามได้ง่ายๆเพียงคลิก ติดตามข่าวสารผ่านทวิตเตอร์กด Follow เลย